นั้นพี่มา บอกน้องว่าให้ไปกินดอง มันสุดเศร้าใจหม่นหมอง วันพี่กินดอง น้องคงต้องลา คงไปบ่ได้ กลัวอ้ายแก้มเปื้อนน้ำตา บ่ต้องห่วงฉันหรอกนะ น้องคงไม่มาวันพี่กินดอง กินดอง ระหว่างพี่นั้นกับเขา จงลืมรักสองเรา อย่าให้เขาระเคืองใจได้ จบเกมเลยนะ อย่าดึงเอาน้องวุ่นวาย ลบมันออกไปจากใจ แล้วพี่ก็ไปตามทาง ทางใครทางมัน ส่วนฉันไม่ต้องเป็นห่วง ปล่อยไปตามดวง สุดแท้แต่วาสนา มีพบมีจาก พลัดพรากเรื่องธรรมดา บ่ต้องห่วงฉันหรอกนะ น้องคงต้องลา วันพี่กินดอง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มารับชมรับฟัง เพลงนี้ก็แต่งให้เพื่อนๆ รับฟังเด้อค่ะ ผิดพลาดประการใด บ่ม่วนบ่ไพเราะก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ